สวัสดีครับ ผมนายอนุสรณ์เครือขำ ครูประจำสาขาวิชาการโรงแรม วิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวล สอง ครับ ในวันนี้เราจะมาทำเมนูที่มีชื่อว่า Ice cafe latte นะครับ Ice cafe latte เราจะมีเมนูที่ค่อนข้างที่เราจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ Ice cafe latte เนี่ยเป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบ แม้กระทั่งร้านดังๆ ก็ยังมีเมนูนี้ขายนะครับนะครับ Ice cafe latte เนี่ยจะมีส่วนผสมของนมกาแฟเท่านั้นนะครับ ส่วนใครที่ชอบชอบการเพิ่มหวานก็สามารถใส่ไซรัปหรือว่าใส่น้ำเชื่อมลงไปได้นะครับ และในวันนี้นะครับ Ice cafe latte นะครับ เราจะเป็นเมนูเย็น ซึ่งส่วนผสมของในวันนี้จะมี หนึ่ง กาแฟครับ กาแฟที่เราจะเลือกใช้เป็นกาแฟโรบัสต้าผสมกับอาราบิก้านะครับ กาแฟอาราบิก้าจะให้รสชาติของความสดชื่นนะครับ แล้วก็จะมีคาเฟอีน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนกาแฟโรบัสต้านะครับจะมีคาเฟอีน สองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะให้ความหอมมากกว่าอาราบิก้านะครับ วันนี้เราจึงเลือกใช้วิธีการ blend คู่กันนะครับ ส่วนผสมที่สองในวันนี้ก็คือเป็นนมนะครับ นมเราจะใช้นม whole milk หรือที่เรียกว่า full milk นะครับ เป็นนมที่รสชาติแน่น แล้วก็มีความหอมของนมด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีน้ำแข็งที่จะให้ความเย็นแล้วก็สดชื่น ครับ และเราจะมาดูกันนะครับว่าวิธีการทำ ice cafe latte ในวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ดูอุปกรณ์ก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เราเห็นนะครับ วันนี้เราจะมีเครื่องหนึ่งเครื่องโมก้านะครับ ซึ่งเป็นเครื่องที่มีต้นกำเนิดจากอิตาลีนะครับแล้วเราก็จะมีเครื่องโมก้านะครับ วิธีการของเครื่องโมก้าก็คือจะใช้แรงดันในการที่จะสร้างช็อตเอสเปรสโซ่นะครับ อันนี้ถือว่าเป็นเครื่องที่โบราณที่สุดเท่าที่เราค้นพบนะครับ วันนี้เราจะใช้วิธีการตั้งบนเตาแก๊สนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้น เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ ว่าเราจะทำยังไง ในขั้นตอนนี้นะครับ เราจะตวง กาแฟที่เราบดเรียบร้อยแล้วนะครับ กาแฟบด กาแฟที่เราบดนะครับ เราจะใช้กาแฟที่บดไม่หยาบมาก แล้วก็ไม่ ไม่หยาบมากแล้วก็ไม่ละเอียดมากนะครับเนื่องจากว่าตัวช็อตเอสเปรสโซ่นี้จะไม่แรงดันจะไม่สามารถดันได้นะครับ ส่วนมากแล้วที่ผมจะตวงนะครับในครั้งนี้เครื่องตัวนี้เป็นเครื่องสำหรับชงหก cup นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะใช้ทั้งหมดยี่สิบกรัมนะครับ วิธีการทำง่ายๆเลยก็คือหนึ่งเราจะใช้ตักกาแฟแล้วเราก็จะปาดตัวนี้ ให้เสมอนะครับถ้าเกิดไม่เต็ม เราก็ใช้วิธีการเติมแล้วก็ปาดไปเรื่อยๆนะครับให้เต็ม วิธีนี้จะง่ายมากนะครับง่ายยิ่งกว่าการใช้เครื่องเอสเปรสโซ่อีกนะครับ ครับหลังจากนั้นเราจะนำน้ำร้อนน้ำที่ผมใช้ในวันนี้นะครับจะมีอุณหภูมิอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ดถึงเก้าสิบหก องศาเซลเซียสนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราจะไปตั้งคุณสมบัติของน้ำที่ดีจะต้องมี หนึ่ง ไม่มีสี สอง ไม่มีกลิ่นแล้วก็ สาม ไม่มีรสชาตินะครับ เพราะถ้าเกิดมีรสชาติแล้วเขาจะไปกลบรสชาติของกาแฟนะครับ การเติมน้ำเราจะเติมน้ำให้ถึง ตัววาล์วที่อยู่ด้านข้างของหม้อโมก้านะครับตัววาล์วจะอยู่ตรงนี้นะครับวิธีการเติมด้านในก็จะมีเหมือนกันนะครับ เราก็จะเติมให้พอดีกับตัววาล์ว พอเสร็จแล้วเราจะใช้กาแฟที่เราใส่ไว้นะครับเราก็จะใช้ตัวด้านบนตัว pot ด้านบนมาวางนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาวางไว้ที่ เตานะครับแล้วเราก็จุดแก๊ส แก๊สตัวนี้สามารถใช้ แก๊สหุงต้มที่บ้านก็ได้นะครับหลังจากที่เราตั้งหม้อโมก้าเรียบร้อยนะครับเราจะมาเตรียมในขั้นตอนของนมนะครับนมในวันนี้ผมใช้นมที่อย่างที่บอกในตอนแรกว่าจะเป็นนม full milk หรือว่าที่เป็นนมที่ไม่ใช่นมไม่ใช่นม skim milk หรือนม non-fat นะครับ แก้ววันนี้ผมใช้แก้วทรง tumble นะครับก็คือเป็นแก้วที่สามารถเสิร์ฟน้ำได้นะครับแล้วก็สามารถเสิร์ฟกาแฟได้แก้วทรงนี้สามารถเสิร์ฟร้อนเสิร์ฟเย็นได้นะครับถ้าเกิดเสิร์ฟเย็นก็จะสร้าง ความเป็น layer ให้กับกาแฟด้วยนะครับในต่างประเทศจะนิยมใช้แก้วทรงนี้ด้วยนะครับ อ่ะก่อนอื่นเราจะต้องตวงก่อนในในการในการตวงถ้าเกิดสมมุติว่าแก้วบางยี่ห้อหรือว่าบางแบรนด์เขาจะมีเส้นบอกแต่วันนี้พอดีผมได้ใช้การตวงดูแลแล้วก็ อันนี้ขึ้นอยู่กับลูกค้าด้วยแล้วก็ท่านผู้ชมด้วยว่าชอบทานเข้มหรืออ่อนแค่ไหนแต่วันนี้ผมจะใส่ประมาณครึ่งแก้วนะครับหลังจากนั้นใส่น้ำแข็งเราก็จะ top ด้วยช็อตกาแฟนะครับ นี่ครับ ผมจะเตรียมเท่านี้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่า เอ่อเราจะสร้างความแตกต่างก็คือเราใช้น้ำแข็งเป็นตัวกั้นระหว่างช็อตกาแฟกับ ตัวของนมนะครับ จะสร้างเป็น layer แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าร้านทั่วไปที่เราเห็นว่าเป็นสีน้ำตาลเลยนะครับเราก็จะใช้ ช็อตกาแฟเทลงไปได้เลยนะครับแล้วก็ใส่น้ำแข็งด้านบนนะครับ ในระหว่างที่เรา ต้มกาแฟนะครับเราก็จะต้องดูกาแฟด้วยว่า หนึ่ง น้ำที่เป็นแรงดันขึ้นหรือเปล่าถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ขึ้นเราก็ต้องดูว่าตัวซีลเรียบร้อยไหมถ้าเกิดไม่เรียบร้อยเราก็ต้องถอดออกใหม่ทั้งหมดนี่คือ ข้อเสียของการของการชงกาแฟแต่อย่างที่บอกครับกาแฟคือศิลปะเพราะฉะนั้น ความยากของกาแฟไม่ได้อยู่ที่ว่าสูตรจะ ดีแค่ไหนวัตถุดิบจะดีแค่ไหนแต่ขึ้นอยู่ที่ว่า ความรู้สึกของผู้ชงนั้น ดีแค่ไหนต่างหากนะครับนั่นคือความยากของกาแฟนั่นเอง นะครับแล้วก็อย่าง ร้านกาแฟบางแบรนด์นะครับก็ สังเกตถ้าเกิดหลายๆท่านได้ได้ลองนั่งร้านระดับโลกบางร้านนะครับก็จะสังเกตเห็นได้ว่า ร้านบางร้านเขาจะใช้คำว่า experience ที่แปลว่าประสบการณ์มาสร้างสตอรี่มาสร้างเรื่องราวให้กับลูกค้านะครับจริงๆแล้วกาแฟทั่วโลกเหมือนกันเกือบทั่วโลกนะครับแต่ว่าเราจะแตกต่างว่าร้านนี้ให้บริการอย่างไรแล้วก็ร้านนี้ให้ ความรู้สึกในการระหว่างทานกาแฟอย่างไรนะครับนี่คือความยากของการเปิดร้านกาแฟบรรยากาศ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็รสชาติอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับวิธีการดูกาแฟนะครับก็เราจะดูว่า น้ำที่สเปรย์ออกมาเนี่ย จะมีมากหรือน้อยแค่ไหนยิ่งถ้าเกิดสมมุติว่ามีน้อยแล้วนะครับเราก็จะใช้ตัวสเปรย์ตัวนี้ค่อนข้างจะต้องดูนะครับว่าตัวสเปรย์ตัวนี้ เป็นอย่างไรนะครับอย่างที่บอกนะครับเครื่องโมก้าเครื่องนี้สามารถชงได้เขาเรียกว่าเป็นชนิดหก cup นะครับสามารถชงได้หกออนหรือว่าหกช็อตกาแฟนั่นเองนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน้ำน่าจะเดือดหมดแล้ว ข้อควรสำคัญคือต้องปิดแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ ต้องปิดแก๊สให้เรียบร้อยแล้วก็หลังจากนั้นระวังความร้อนนิดหนึ่งนะครับ bar mat ของผมตัวนี้สามารถกันความร้อนได้นะครับเพราะฉะนั้นผมจะวางไปเลยแล้วก็หลังจากนั้นเราจะใส่น้ำแข็งเราจะไม่ใส่น้ำแข็งเพื่อรอกาแฟนะครับเราจะต้องใส่น้ำแข็งก่อนที่จะ ใส่กาแฟ ไม่นานนะครับเนื่องจากน้ำแข็งเราจะละลายนะครับ วันนี้น้ำแข็งที่ผมใช้เป็นน้ำแข็งที่เรียกว่า cube ice นะครับที่หรือว่าเป็นน้ำแข็งมีสามประเภทนะครับประเภทแรกเขาเรียกว่า block ice อันที่สองเขาเรียกว่า cube ice แล้วก็ประเภทที่สามเรียกว่าน้ำแข็งประเภท crush ice หรือว่าที่เรียกว่าน้ำแข็งบดนะครับ เมนูนี้วันนี้ผมจะใช้ตัวนี้แก้วตัวนี้เป็นขนาดสิบหกออนซ์นะครับผมจะแบ่งอย่างนี้แปดออนซ์ใส่หนึ่งช็อตสิบสองออนซ์ใส่หนึ่งช็อตสิบหกออนซ์ใส่สองช็อตแล้วก็ยี่สิบออนซ์ใส่สองช็อตนะครับเป็นสูตรหนึ่ง หนึ่ง สอง สองนะครับ ผมจะรินใส่ jigger นะครับแล้วก็ ราดไปที่ตัวกาแฟเลย เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราจะใช้หลอดที่เป็นหลอดข้องงอนะครับวิธีการเสิร์ฟให้ลูกค้าเราไม่ควรที่จะถอดพลาสติกหรือว่ากระดาษออกให้หมดเราต้องควรไว้เว้นไว้สำหรับเราจับด้วยนะครับเราก็จะวาง หลอดแบบนี้แล้วก็งอให้ลูกค้าหลังจากนั้นเราก็จะเสิร์ฟแบบนี้นะครับวิธีการเราก็จะ ใช้ตัวนี้นะครับ แล้วก็วางให้คุณลูกค้าแบบนี้นี่คือเมนู ice cafe latte ที่เราสามารถทานทำแล้วก็สามารถทานที่บ้านได้นะครับ ครับแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเมนูง่ายๆในวันนี้ ice cafe latte ที่เป็นเมนูยอดนิยมถือว่าเป็นระดับโลกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเมนูง่ายๆจากครูอนุสรณ์ในวันนี้นะครับสำหรับผมนายอนุสรณ์เครือขำครูประจำสาขาวิชาการโรงแรมวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสองก็อยากจะฝากไว้นิดหนึ่งนะครับว่าการทำกาแฟไม่ได้ใช้แค่รสชาตินะครับแต่เราควรใช้ความรู้สึกเราควรใช้เรื่องราวในการเล่าเรื่องว่ากาแฟตัวนี้มีลักษณะอย่างไรและมีประวัติอย่างไรนะครับเพื่อสร้างสตอรี่ให้กับผู้ฟังนะครับผู้ฟังจะได้มีความรู้สึกที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวิทยาลัยการอาชีพวังไกลกังวลสองนะครับเปิดสาขาวิชา การโรงแรมนะครับมีการเรียนการสอนในเรื่องของกาแฟในทุกหลักสูตรนะครับไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรของทวิศึกษาหลักสูตรของระบบปกติหรือว่าจะเป็นทวิภาคีก็แล้วแต่ การเรียนกาแฟก็จะอยู่ในหนึ่งหลักสูตรของ วิชาเครื่องดื่มและการผสมเครื่องดื่มการบริการอาหารและเครื่องดื่มนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดสนใจ อยากให้ทุกคนลองเข้ามาสอบถามดูในเพจของวิทยาลัยได้นะครับในวันนี้ ผมขออนุญาต จบเพียงเท่านี้นะครับครับขอบคุณครับ